ดีจ้าเพกต้าประสบการณ์ ของผู้หญิงขับรถ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเพกต้าเองนะ ความรู้เรื่องของอะไหล่รถเนี่ย พอมีบ้าง ฟังก์ชันของรถตัวเองก็พอมีบ้าง รู้บ้างไม่รู้บ้าง เอาเป็นว่า พยายามที่จะเข้าใจมันเนาะ ขับรถเชฟโรเลต มีอยู่2วัน ความผิดปกติเกิดขึ้นที่หน้าปัดรถยนต์ที่เพกต้าใช้ มันมีเครื่องหมายสีแดงๆขึ้นมาพร้อมกันเว้ย อันนึงคือเครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายอัศเจรีนั่นแหละ เครื่องหมายตกใจอันเดียวกัน แล้วก็เครื่องหมายตัว P แล้วมันขึ้นพร้อมกันอะแล้วมันขึ้นแบบตลอดเลยอะก็เลยสังเกต เอ๊ะ ทำไมเวลาเราแตะเบรกจมๆอะมันขึ้นจังเลยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ เฮ้ยไม่ work อะโทรหาช่างเลย แรกนี่ เห็นไม่บ่อย แต่วันที่2นี่คืออย่างถี่เลยอะ ตกใจไง กลัว ช่างบอกเอกต้าเอ้ย น้ำมันเบรกหรือเปล่า หรือผ้าเบรก ก็คือน้ำมันเบรกอาจจะพร่อง แล้วก็ผ้าเบรกอาจจะหมด ซึ่งอยากให้ไปดูทีเนี้ย ช่วงที่ใช้รถอะ2วันเนี้ยฝนตกตลอดเลย ก็เลยไม่ได้สังเกต เพราะว่าจอดรถเสร็จก็ต้องวิ่งแจ้นเข้าบ้านเลย ทีนี้ มิรีรอ โทรหาช่างแล้วก็นัด
โอ้หมดกระจายเลยคุณเพ
นะคะนัดแต่เช้าเลยวันรุ่งขึ้นก็ไป
ไม่เหลือ
ผ้าเบรกหมดรอ
ปรากฏว่า
เอาเบรกหมด
อย่า
ช่างก็เห็นว่าเรารีบร้อนด้วยเนาะ เพราะต้องไปธุระต่อ ก็เลยรีบถอดล้อ ถอดล้อออกมาปุ๊บ จ๊ะเอ๋เลยนะคะพอแกะตัวคาลิปเปอร์ออกมา
ร้อน
คาลิปเปอร์คือไอตัว
ไม่สั่นอ่ะปกติเลย
ที่เป็นเหล็กหุ้มถอดออกมาเสร็จปุ๊บ
ถ้าไม่สั่นก็ใส่เลยถ้าสั่นแล้วเจียไม่ได้ร้านนี้เล่นเจียจานเบรกเก่งนะ
ผ้าเบรกหมดจริงๆ
เนี่ยเดี๋ยวนี้น้ำมันเบรกตามที่เดิมมันก็จะเยอะขึ้น
แทนโอ้โห พี่ต้า
เห็นไหมถ่ายซะ
เคยใช้ผ้าเบรกนะ
เครื่องมือไม่เคยเห็น
โดยก่อนที่จะเปลี่ยนอะผ้าเบรกพี่ต้าจะเหลืออยู่ประมาณ 20% เลยนะ แต่รอบเนี้ยถึงขั้นไฟโชว์อะ เหลือแบบ 1% ได้อะคือบางมาก แต่ดีที่ว่ายังมีผิวสัมผัสระหว่างตัวแผ่นเบรกอะเนาะ ใช้คำว่าแผ่นเบรกแล้วกัน สัมผัสกับหน้าผิวโรเตอร์ โรเตอร์คือตัวผิวสัมผัสตัวจานเบรก ถ้าสมมติว่ามันไม่มีตัวแผ่นเบรกอะสัมผัสกับจานเบรกอะแล้วมันไปเจอตัวฐานน่ะ เป็นเหล็กเลยนะคุณเอ้ย
นี่ของลานสจิกนะ
พี่ต้าคงจะงานเข้าหนักมาก
แท้มันลานสจิก
เพราะว่าอันนี้คือขอด่วนไง รีบเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็ ขอไม่เจียจานเบรก เพราะว่าวันนี้มันฝนตกด้วย แล้วก็รีบด้วย ช่างก็อนุโลมให้บอกโอเคถ้าอย่างนั้นก็น่าจะได้
เอ้ย made in Korea
ก็ของ
อยู่
โอเค
แท้
ไม่ต้องเจียจานเบรก
ก็ของแท้มันงา
เพราะถ้าเกิด อย่างที่บอกอะฐานของเหล็กนะ
ก็คือของแท้มันแหละ
ไปสัมผัสกับจานเบรกนี่คือเป็นรอยแน่ๆ แล้วถ้าเกิดเราไม่เจียแล้วเอาผ้าเบรกตัวใหม่ใส่ไปอะตัวแผ่นเบรกอะแล้วไปสัมผัสอะมันจะบอกว่าการใช้งานในการเบรกอะก็ไม่น่าสมบูรณ์แล้วล่ะ
เราไม่ใช่โคเรไม่เอาไง แต่ลงไม่เยอะหรอกขึ้นประมาณ แค่ไม่กี่ตังค์
เพราะว่าเราก็เปลี่ยนมาหลายรอบแล้วนะ รถก็หลายปีแล้วอะ
คันนี้ไม่ได้โค้ด
ก็เลยทำความรู้ใหม่กับพี่ต้าว่า
โคเรแต่โค้ด
ไอสิ่งที่โชว์หน้าปัดเนี่ยโอ้ยใช้รถมาตั้งนาน
หมาดีไหม
ก็ไม่ได้อ่านคู่มือไงใช้ถามอย่างเดียวถามช่างโลดมีอะไรก็ถามช่างโลด แต่ครั้งเนี้ยใช้จนหมดอะใช้มา
มันคืออะไรนะ
รถคันนี้10 กว่าปีอะ
ตัวสไลด์เบรก
10 ปีแล้วกัน
มันต้องเลื่อนได้
ตัวสไลด์เบรก
เลเซ
มันต้องเลื่อนได้
มันต้องเลื่อนได้แต่ว่าปกติ
ไม่เคยโชว์อะ
โอเค
อันนี้โชว์ไงคือผ้าเบรกเกลี้ยงอะก็ เปลี่ยนไปตามวิดีโอเลยที่เห็นนะคะ ข้างขวาเปลี่ยนละ
เปอร์เดิมๆ
โอเค
เดิมหมด
ชิวๆไปเนาะแล้วผ้าเบรกอะเพกต้าก็
มาผ้าเบรกเราเปลี่ยนเรียบร้อยสไลด์หนีไปเลยโบ
ต้องบอกเลยนะ รถเพกต้าเป็นรถเชฟโรเลต
เนี่ยมัน
แล้วโรงงานของ Component Part ก็คือพวกอะไหล่ต่างๆอะ
ทำเหมือนแรลลี่เลยดูสิ
ก็ต้องมาจาก
มาไวไปไวเค็มไวเลยด้วย
ที่ Korea เราก็จะรู้สึกมั่นใจได้เพราะว่า เชฟโรเลตอ่ะเป็นรถของ GM เนาะซึ่งโรงงานไทยอ่ะเขาปิดไปแล้ว ก็ต้องสั่งนำเข้ามาจากที่ Korea เนาะก็เลยโอเค อันนี้คือช่างจะรู้กันกับเพกต้าว่าเพกต้า
โอ้ยยังเราขาดไปด้วย
ขอเป็นขอ
เนี่ย
งศูนย์หรือของแท้ดีกว่าหรือของสเปคที่
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เป็นสเปคของ GM อ่ะ
อะไรของเขาขาด
ไอ้หยาทำไงล่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เพกต้ากับช่าง ก็ต้องคุยกันมาตลอด
ขอให้มี
ไปข้างซ้ายบ้าง
ถ่ายช่องว่างเลยจะได้มองเห็น
ข้างซ้ายก็ต้องเปลี่ยนผ้าเบรกคู่หน้าเหมือนกันเพราะว่า ผ้าเบรกมันต้องเปลี่ยนสองข้างถูกไหมคะเปลี่ยนข้างใดข้างหนึ่งมันก็ไม่ balance เนาะแปลกๆไม่ balance นะ
เกิดยางหุ้มเพลาขาดอีก
แปลกๆเลย ข้างซ้ายเซอร์ไพรส์จ้า ช่างบอกเอ็กต้าเอ๋ย
เกลี้ยง รีบกริบ
เจออีกหนึ่งเรื่องยางหุ้มเพลา ขาด
เดี๋ยวปั่นให้
ก็โอเค บอกช่างโอเค
ปั่นดิสไปเข้า
ขาดก็เปลี่ยนสิจ้า
ไม่มีการงัดนะ
แต่พิกต้าจะบอกว่าพิกต้าโอเคนะตรงที่ว่าอย่างน้อยอ่ะเราเห็นไง
ก็มีการดันอะไร
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมยางหุ้มเพลานะ ช่างบอกว่าถ้าไม่เปลี่ยนนะอาจจะเปลี่ยนเพลาเลยงานเนี้ย งานนี้คือจ่ายสูงกว่าเลยนะเพลาตัวหนึ่งของเชฟโรเลตก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะลองไป search ดูแล้วกันถ้ายิ่งของศูนย์ของแท้นี่ยิ่ง
เนี่ยอดิศรเขาได้
ปาดเหงื่ออย่างยิ่งยวดพี่ต้าเคยเปลี่ยนมาละไอ้เพลาเนี่ยแต่ว่ารอบนี้เจอยางหุ้มเพลาขาดก่อนเปลี่ยนยางหุ้มเพลาเพราะว่า ถ้าขาดรีบเปลี่ยนไงแต่ถ้าไม่รีบเปลี่ยนอ่ะจระบีรั่วไหลพอจระบีรั่วไหลมันก็มีเอฟเฟกต์กับลูกปืนกับการทำงานที่ไม่สมดุลเผลอๆเพลาเจ๊งไง
ทำเหมือนแรลลี่เลยดูดิ
นั่นแหละ ก็เลยได้ต้องเปลี่ยนเพลา แล้วก็ ช่างก็ต้องเอาเพลาออกมาแล้วก็มาทำความสะอาดอะไหล่เนาะก็จะมีแหวนมี
ตามหาถูกว่ามันอยู่ไหนวะ
มาอย่าห้ามแทรกงานนะมาเถอะ
อุปกรณ์ของ เพลาอะเยอะแยะมากมายนะคะแล้ว
มาตรงกันที่นัดนะ
ของที่ใช้ก็เหมือนกันอย่างที่ถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูเลยว่าก็มาจากของ GM เหมือนกันนะคะพิกต้า
ถูกต้อง 14
มีความมั่นใจกับ
ต้องไปตั้งศูนย์ล้อด้วยเสีย
อะไหล่ที่เราเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเรา ไม่ชอบความไม่มั่นใจไงถ้าสมมติว่าให้ไปซื้อ
ต้องตั้งศูนย์ล้อ
จากออนไลน์มาเพกต้าไม่มีความรู้ไงเราก็เลยใช้ความชำนาญที่ช่างรู้ใจเราด้วยแหละแล้วก็ ขออะไหล่ที่มาจากศูนย์หรือมาจากของ GM หรือมาจากเกาหลีเนี่ยช่างเขาจะหาให้ได้ตลอดเลยนะคะของพีเอ็กต้านี่ช่างอยู่ที่บางพระอยู่ใกล้บ้านนะคะช่างมีความชำนาญรถยุโรปนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชฟโรเลตเป็น
โอเคยัง
รถยุโรปหลายสายพันธุ์เพกต้าพูดไม่หมด แล้วก็บางท่านนะคะ ก็จะมีรถญี่ปุ่นมาเหมือนกัน แล้วก็จะมีอะไหล่มาให้ช่าง ช่างจริงช่างชำนาญเรื่องดูแลรถยนต์อะ แต่เพียงแค่ว่าบางอย่างช่างไม่ได้สต็อกของไง ส่วนใหญ่ที่สต็อกของก็จะเป็นเชฟโรเลตเนาะ ง่ายดี เพกต้าก็เลย สบายใจเวลารถมีปัญหาใกล้บ้าน ก็โทรมาบอกล่วงหน้า ช่างก็จะ ทำเวลาให้ประมาณนั้น ก็ดูกันไปนะคะวิดีโอที่เราแชร์กัน เพราะว่าเพกต้าเป็นผู้หญิงที่ไม่มีความรู้เยอะแยะหรอก แล้วทีเนี้ยอย่างที่บอกอะได้
ไม่มีน้ำมันล้างให้เองนะเนี่ย
เรื่องของ
ไปซื้อน้ำมันก่อน
ประสบการณ์ที่เรา พอจะเดาๆอะว่าเรื่องนี้ ควรจะเป็นอะไรที่ซีเรียสไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็รีบตัดสินใจนัดเลยแล้วก็มาเปลี่ยนซะให้แล้วๆกันไป
เราบุกเบิกไปเดี๋ยวบางทีมันก็ ไม่มีมาให้เราบางทีก็มีมาให้เรา
เพื่อความปลอดภัยของการขับขี่เพกต้า ก็เลยอยากที่จะบอกว่า ผู้หญิงหลายๆคนสถานการณ์เดียวกับเพกต้าก็สังเกตดูเนาะอย่าปล่อยให้อาการมันเป็นเยอะมากอะ่ะ เพราะว่าการขับรถอะ่ะ
ได้
ถ้าเราเลี่ยงได้เรื่องของอุบัติเหตุอะก็ดี เพราะว่า อาจจะทั้งเจ็บตัวแล้วก็เสียเงินการซ่อมแซมด้วย แล้วก็ถ้าเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนี่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นมากกว่านี้ ทางที่บ้านก็อาจจะเป็นห่วงเราเสียใจอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วยิ่งเกี่ยวกับเบรกเนี่ยพิกต้านี่คือบอกเลยว่าไม่รอแน่นอน จริงๆการขับขี่อ่ะมันสังเกต ก็ยากอ่ะ เป็นไปได้ก็พยายามคุยกับช่างดีกว่า เพกต้าเป็นแบบนี้ตลอดนะ มีอะไรก็ถามช่างถามจริงๆถามไปซะทุกอย่าง เพราะเราไม่มีความรู้ไง นะคะ วันนี้เพกต้า ได้เปลี่ยนทั้งผ้าเบรกคู่หน้า ทั้งซ้ายขวา เปลี่ยนยางหุ้มเพลาข้างซ้ายไปด้วยนะคะ
ใจเย็น
เผื่อบางคนสนใจ
ๆล้างใหม่หมด
อยากจะเป็น ช่างกันเอง <laughs> ช่างกันเอง โอเคนะจ๊ะ หวังว่า วิดีโอมิกต้าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดมีคอมเมนต์หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับช่างก็ เขียนข้อความทิ้งไว้นะคะพิกต้า จะเข้ามาตอบให้นะคะ โอเค ขับขี่ปลอดภัยนะคะทุกคน บ๊ายบายเด้อ โชคดี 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 สาวโยงานอย่าพี่ต้า มีอะไรก็ถามช่างเรื่องรถ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
มีมาให้200 กรัม ทำไมที่ไม่มีกิฟมาให้วะปกติจะมีกิฟมาให้ตัวนะกิฟไม่มีให้หรือ เธอนี้ไม่มีกิ๊บมาให้นะ กิ๊บเก่าไปแล้ว เสร็จแล้ว โอ้ยแน่ทีนี้เพลาดีแน่นมากเลย จบ มันดีอย่างล้างน้ำมันมือเลยมันไม่ใช่เปิด มันไม่ใช่เปิด ใส่ทั้งนอกใส่ข้างใน เขาจะคำนวณมาพอดีอ่ะบางทีก็ไม่ใส่หมดมันไม่ยอมใส่กันให้หมด เสร็จแล้ว ไว้มันโกหก มันใส่อย่างนี้ เข้าละ
อืม
นี่จะไหนเครื่องมาจิ้มปุ๊บเข้าไปเลย
เออว่ะ ฝั่ง
อย่าว่าเลย Fortuner อันนี้มันเป็นราคายังไม่ขึ้นนะราคาเก่า